เดอร์จำกัด และ Imperial สบู่เซฟการ์ด ไฮคลาส ง่วนเชียง ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับหน้าร้อนในวันอังคารนะครับกับรายการ Master Key
ค่ะ กับพิธีกรคู่ขวัญคู่ใหม่
ครับหนุ่มรูปหล่อและสาวที่สวยพอใช้ได้หนุ่มหล่อมากสาวสวยพอใช้ได้ครับ นีโน่
เอ๊ะใครใครบอกคะ
ทุกคนบอกมันเสียงเดียวกันหมด
จริงหรือเปล่าคะ ไม่จริง <laughs> เห็นไหมน้องๆยังบอกไม่จริงอ่ะ จริงๆแล้วต้องเป็นพิธีกรสาวสุดสวย พิธีกรหนุ่ม หล่อประมาณ ประมาณ ประมาณ
ยัง
ประมาณนีโน่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินนีโน่ <laughs> ก็คือหล่อเท่านีโน่อ่ะ
อ๋อหล่อไปกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
<laughs> ได้ได้ถ้าลดความอ้วนลงอีกนิดนึงจะหล่อมาก
โธ่
น้องๆเขาบอกมา น้องๆเขาบอกมาอย่างนั้น
เรื่องความหล่อนี่โอเคถึงหุ่นผมจะไม่ให้แต่จริงๆแล้วใจมันรัก
รักที่จะอ้วนไหมงั้นเถอะ
รักที่จะหล่อแบบอ้วนๆ
<laughs> แก้มยุยๆใช่ไหม
ก็ถามคุณสุจริงไหมว่ามีใครอ้วนแล้วน่ารักได้อย่างนีโน่บ้างมีไหม
ตอบตอบเอาใจพี่โน่
ตกลงไม่มีหรือมีได้ยินเสียงว่ามี เอ๊ะทำไมกองเชียร์นี่แปลกผมพูดอะไรไม่เคยเข้าข้างผมเลย
เอาก็เขาพูดความจริงไงคะ น้องๆเขาเป็นคนรักความจริง
ไม่หรอกเขาชอบแหย่ผมผมรู้จริงๆแล้วในใจนะโอ้โหพี่โน่เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเลยเหรอ
เออ
เนี่ยที่พูดวันนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะ
ใช่ร้อนๆอย่างนี้นะครับดูรายการ Master Key ก็หยิบเครื่องดื่มเย็นๆนะครับหลังจากรับประทานข้าวเที่ยงแล้วมานั่งดูกันจิบเครื่องดื่มเย็นๆดูอะไรสนุกๆเพลิดเพลินแถมยังมีโชคหลายๆช่วงจากรายการ Master Key ของเราอีกด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ ในต่างจังหวัดนี่จะเริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะ เนี่ย
อ๋อครับน้ำเล่นน้ำกันนะฮะสนุกครับเล่นน้ำ ฮะ
เล่นน้ำสาดน้ำ
ก็เล่นน้ำเอ้ยบางเทศกาลเขาเลยถึงวันเลยถึงวันที่สิบหก สิบเจ็ดก็มีนะครับแถวชล่
ใช
บุรีแถวอะไรอย่างนี้นะฮะเขาจะเล่นกันยาวมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมและสรุปคะแนนของผู้แข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้
ทั้งสี่ท่านนะครับ
ค่ะ คุณก้อยทำไว้สิบคะแนน คุณชมพูสิบคะแนน คุณปูสิบคะแนน และคุณมอริสสิบคะแนนค่ะ
เท่ากันหมดเลยนะครับแล้ววันนี้คุณก้อยจะคู่คุณชมพูนะครับคุณปูจะคู่คุณมอริส
เท่ากันหมดเลย ค่ะ และในช่วงต่อไป
เราจะให้คุณก้อยมอบโชคให้กับท่านในช่วงของศูนย์ปริศนากับห้างสรรพสินค้า Imperial ครับ
ช่วงศูนย์ปริศนาสนับสนุนโดยห้างสรรพสินค้า Imperial
ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ Imperial Department Store นะครับจะคืนกำไรให้กับประชาชนโดยการขายสินค้าในราคา ตัดศูนย์
ตัดศูนย์ค่ะและ
ทิ้งไปหนึ่งศูนย์
ค่ะ และสินค้าของเราในวันนี้ก็คือเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะคะ ตามปกติแล้วนะคะ จะขายกันในท้องตลาดทั่วไปนั่นก็คือราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่เมื่อมาถึงมือ Imperial นะคะ แล้วก็รายการ Master Key ก็ขายไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาขายในราคาตัดศูนย์ เพราะฉะนั้นเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็เหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ ข้างในไม่มีเครื่องนะคะมีค่ะ
มีสิครับมีครับมันจะเรียกเครื่องซักผ้าไงเขาเรียกซักผ้าเฉยๆไม่ดีได้ทั้งโครงได้ทั้งเครื่อง
คิดว่า เอ่อ คิดว่าได้แต่โครงหกร้อยห้าสิบ อ๋อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพบกับอัครสถานแห่งโอ้โห ห้ยที่จับจ่ายใช้สอยนะครับ นั่นก็คือ Imperial World ลาดพร้าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมสับที่นั่น
ตลกก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่น
นั่นมันคาเฟ่
อ๋อเหรอ อ๋อคิดว่าศูนย์รวมตลก
ผมก็เรียกให้มันดูอัคระนะฮะดูยิ่ง
อ๋อ
อักขระยิ่งใหญ่
ใหญ่ อืมเอาละครับ
แล้วก็ยังมีความแปลกใหม่ด้วย
คุณก้อยครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับ
พร้อมค่ะ
หนึ่งชิ้นค่ะ
นะครับ จับสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกใหญ่แล้ว
เนี่ยเนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละ
โอ้โห
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
<laughs> ชอบแกล้งเพื่อน โอ้ยเหยียบไปหลายคนตายเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย
และผู้โชคดีนะครับอยู่จตุจักรกรุงเทพนี่เองนะครับคุณลำดวนเกิดประภัยครับ
คุณลำดวนเกิดประภัยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณลำดวนด้วยนะครับกรุณาติดต่อกลับมาที่ สามหนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าโทรนะครับเอาล่ะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ชมสิ่งน่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับทั้งสี่คนในช่วงของคำปริศนาครับ
คำปริศนาค่ะ
กลับเข้าสู่รายการเลยนะครับและช่วงนี้ก็คือช่วงของคำปริศนานะครับเราจะมาใบ้คำกับใบ้คำกันแบบไม่มีเสียงนะครับและ คำคำมีพลาดบ้างนะแหมอำกันนะ ใครนะครับทีมใดสามารถทำได้ถึงสามสิบคะแนนนะครับเครื่องสำอางมิสทีนประทับสวยประทับใจมิสทีนมาแล้วค่ะมอบให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะพบการแข่งขันเราไปพบกับผู้สนับสนุนของเราในช่วงนี้กันก่อน
ห้างสรรพสินค้า Imperial แวะ Imperial ก่อนกลับบ้านที่สาขาใกล้บ้านคุณ Imperial World สำโรง สำโรงบางนาบางกะปิ งามวงวานและนนทบุรี ผู้ผลิตสบู่เซฟการ์ดสัญลักษณ์สุขภาพผิวที่ดีของครอบครัว บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายไวไวควิกเพื่อนที่รู้ใจ ผู้ผลิตและจำหน่ายสเปรย์เคลือบเงาเบาะและล้อรถ President Wax One Wax One จุดประกายให้ใหม่เสมอ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอัศวินสินค้าไทยได้มาตรฐานรับประกันได้จากสองรางวัล อัศวินผู้พิชิตยุงและแมลงร้ายในบ้านเรือน ผู้แทนจำหน่ายที่นอนทิวลิปสร้างสุขบนโลกส่วนตัวด้วยทิวลิปชุดเครื่องนอนคุณภาพของคุณ ห้างฟินดิชผลิตภัณฑ์รองเท้ากระเป๋าหนังแท้คุณภาพเยี่ยม เลือกซื้อรองเท้ากระเป๋าถูกใจเลือกได้ที่ฟินดิช ผู้แทนจำหน่ายโคลนหมักผมเพอร์มาคอฟสละเวลาเพียง สิบ นาทีผมคุณจะอ่อนนุ่มมีน้ำหนักจัดทรงง่าย ผู้แทนจำหน่ายยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวพกพาทาถูด้วยยาหม่องตราถ้วยทอง บริษัทสหไทยพัฒนภัณฑ์จำกัด ผลิตภัณฑ์คุณภาพคาสัน ก้าวสู่โลกการศึกษากับถุงเท้านักเรียนคาสัน ห้างอุดมเอก ศูนย์รวมรองเท้ากระเป๋าชั้นนำของครอบครัว อุดมเอกเป็นหนึ่งรู้ซึ้งในเครื่องหนัง ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องใช้สำหรับครัวเรือนสวยหรูทนทานจากสีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณค่าเพื่อชีวิต ผู้แทนจำหน่ายครีมเทียมบัดดี้ดีนจากอเมริกา บัดดี้ดีนเพื่อนแท้กาแฟคุณ บริษัทเกษตรรุ่งเรืองมาร์เก็ตติ้งจำกัด ผู้จัดจำหน่ายข้าวเพื่อนไทย ข้าวสวยของไทย บริษัทง่วนเชียงอุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย บริษัทดัชมิลจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนมเปรี้ยวดัชมิล นมเปรี้ยวดัชมิลแท้ทั้งนมสดและรสผลไม้ ถ้าผู้แข่งขันสามารถเข้าไปเล่นรอบแจ็คพอต โดยเปิดได้ หก คู่ มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และถ้าเปิดได้ครบทั้ง แปด คู่ มอบเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสน บาท และบริษัทการบินไทยจำกัด มอบตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์ สองที่นั่ง และโรงแรมแมนดารินสิงคโปร์มอบที่พักหนึ่งห้องสองคืน
คุณก้อยนะครับกับคุณภูจะอยู่ทีมเซฟการ์ดนะครับส่วนคุณมอริสกับคุณปูจะอยู่ทีมง่วนเชียงนะครับเอาละครับเราก็จะต้องเริ่มกันจากทีมแรกนั่นก็คือเซฟการ์ดนะครับเลือกแผ่นป้ายครับ
ค่ะ ป้ายไหนคะ เลือกได้หมดเลยนะคะ ป้ายไหนคะ
เซฟการ์ดสิ อยู่เซฟการ์ดนี่
เซฟการ์ดนะคะ เซฟการ์ด
เซฟการ์ดนะครับ
สัญลักษณ์สุขภาพผิวที่ดีของครอบครัวค่ะ
ขอบคุณครับคุณจ๋าครับ เอาละครับพร้อมแล้วเข้าประจำที่ได้เลยนะครับ
อยู่ไหนอยู่เนี่ย
หกสิบวินาทีนะครับมีทั้งหมดสิบคำด้วยกันคำละหนึ่งคะแนนนะครับพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
ขาโตขาไพ่
ขาคำหน้าครับขาไพ่ถูกต้องครับ
ขาไพ่ จำจี้
ถูกต้องครับ
หยิกเคกหยิกบิดบิดโอ้โอ้ยขี่ขี่คอขี่กดขี่
ขี่คำหลังครับ กดขี่ถูกต้องครับ
ใจ
ใจคำหน้าครับ
ใจดีใจรักรักใจใจกอดใจกุ้ยใจเอาใจเอาใจใส่ ใจ
แล้ว
ใจ
ใจปั้มถูกต้องใจปั้มถูกต้องครับ
หนึ่ง
หนึ่งคำหน้าครับ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหวีหนึ่งอัน
หนึ่งหวีถูกต้องครับ
ก้นกระเป๋าก้น
ก้นคำหน้าครับ
ก้นมือก้นหอย
ก้นหอยถูกต้องครับ
ตาส่องส่องส่องกล้อง
ส่องอะไรครับ ส่องกล้องถูกต้องครับ
จมูกดั้งจมูกดั้งจมูก
จมูกกำหลังครับ จมูกกำหลังครับ
เสยจมูก
อีกอย่างใกล้ๆแล้วครับ
กำเดาเลือดกำเดาจมูก
ไม่
สอยจมูกร้อยจมูกสนสะพายจมูก
ไม่ได้ผ่านก่อนครับ
ในรูจมูก
ไม่ใช่ ครับ เสริมจมูกครับ เสริมจมูกนะครับเยี่ยมมากนะครับขาไพ่ถูกจ้ำจี้ถูกนะครับกดขี่ถูกนะครับมันเป็นช้าๆอยู่ที่ใจปล้ำเนี่ยนะฮะ
รู้อยู่แล้ว
รู้แต่พอคุณบูปล้ำเนี่ยชอบใจ
รู้อยู่แล้ว
ถ่วงเวลา ถ่วงเวลา ใจปล้ำนะหนึ่งหวีถูกต้องนะครับก้นหอยถูกผมกำลังจะดูว่าจะใบ้คำว่าหอยยังไงนะฮะ ก็รอดตัวไปนะครับ ส่องกล้องถูกต้องนะครับเสริมจมูกพลาดแม่แล้วก็คำที่เก้ารูงูรูงูจะใบ้ไงฮะ
ใบได้ทายหมดทายถูกได้หมดไม่ต้องใบ
ถูกหมดนะ หูโทรศัพท์อ่าหูโทรศัพท์
เหลืออีกหลายคำเหรอ
นะนะครับง่ายๆเสียดายแต่ว่าทำไปได้เยอะทีเดียวครับเจ็ดคำเจ็ดคะแนนครับผม ก็เป็นทีมง่วนเชียงแล้วนะครับที่จะต้องเลือกแผ่นป้ายครับ
ค่ะ ป้ายไหนดีคะ
ดัชมิล
ดัชมิลนมเปรี้ยวพร้อมดื่มดัชมิลค่ะ
ดัชมิล
ขอบคุณครับ เอาล่ะครับเข้าประจำที่ได้นะครับ หกสิบวินาทีเช่นกันนะครับคำละหนึ่งคะแนนสิบคำนะครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หายใจสูดหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์
อย่ามีเสียงอย่ามีเสียง
สูดอากาศบริสุทธิ์สบายใจ
ผ่าน
ปิดม่าน
ม่านคำหน้าครับ
ปิดม่าน
ม่านคำหน้าครับ
ลูดม่าน
กลับกันครับ
อาม่านลูด
ถูกต้องครับ
วิ่งเต้นแรป
เต้นคำหน้าครับ
เต้น เท้าไฟเต้นแรปเต้น ตีนนะสิ ตีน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 
เต้นอะไรครับ ตีนเรียกว่าอะไรบ้าง
ตีน
เรียกว่า
ตีน
ห้ามพูดห้ามพูด
ตีน
เอาผ่านไปก่อนนะครับผ่านไปก่อนครับ
ผ่านไปก่อน ตีนไฟดาวดาวเท้าตีนอะไรตั้งแต่ไปผ่านไป
ไม่ใช่ครับ
แต่เท้าเท้าเท้าตีน
ไม่ อะไร
อะไรนะพูดพูด
เอาแล้ว
จิ้มจิ้มหอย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 ยาว ไข่
ไม่
หอยโอ้ยโอ้ออกอะไรล่ะ
พอพอพอ
เสื้อเสื้อเสื้อคำหน้าครับในเสื้อในถูกต้อง
อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกไปนะอันแรก ขึ้นมาก็จะฟาวให้ฟาวก็สงสารขึ้นมา หอกล้วยหอม กล้วยหอม
ไม่รู้จะพูดยังไงกล้วย
ม่านรูดได้ไปนะครับไอ้เต้นเนี่ย ไม่ได้เต้นตีนนะคุณวร
ฟุตฟุต
เต้น footwork เต้น footwork นะฮะ
ไปเถอะวะ
แล้วคำที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะคุณวรลิศบอกว่าอะไรนั่นนะ หม้อไฟ โอ้มันไปอ่ะ หม้อไฟนะฮะ แล้วก็เสื้อในครับได้ ก็ทำไปได้นะครับสองคำสองคะแนนครับผม โอ้ยผมหยุดหายใจก่อนหาย เอาละครับต่อไปนะครับก็จะคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมีทั้งหมดสิบคำเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นคำละสองคะแนนนะครับหกสิบวินาทีเช่นเดิมเซฟการ์ดเลือกแผ่นป้ายครับ
ค่ะป้ายไหนดีคะ ป้ายไหนดีคะ
อะไรนะ อะไรดีอ่ะเลือก
เพื่อนไทยเหรอเพื่อน
เพื่อนไทย
เพื่อนไทยข้าวสวยของคนไทยค่ะ
อ่า
พร้อมไหมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมค่ะ
เริ่มครับ
วิ่ง วิ่งขา
วิ่ง
วิ่งสามขา
วิ่งสามขาถูกต้องครับ
แก้มบีบสิว
สิวคำหน้าครับ
สิวหัวช้าง
สิวหัวช้างถูกต้อง
ปาลูกดอก ตีแสกหน้า
ตีแสกหน้าถูกต้องครับ
หลัง
หลังคำหลังครับ
หลัง
มีเสียงฟาวครับ
รับหลัง ยิงปืน เป้า
เป้าคำหลังครับทำอะไรเป้าครับ
เป้าเคลื่อนที่ เป้าหลอก
เป้าคำหลังครับ
ยิงเป้ายิงเป้า
ไม่ใช่ครับ
กดรีโมท
รีโมทถูกต้องครับ
bye bye ลาก่อน กรรมกร มือ
มือคำหลังครับ
โบกมือ
โบกมือถูกต้องครับ
อ้วกงวงหมูหมู
หมูคำหน้าครับ
หมูสามชั้นหมูหันหมูหัน
ถูกต้องหมูหัน
หมูหันหมูหัน
หมดเวลาครับ ลา หมู หมูอะไรอย่างนี้ แม่
อะไรหลังครับรับหลัง
โอ้ย ล่อเป้า
รับหลังเสียดายแล้วมีชุบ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 
มีเสียง
นะครับวิ่งสามขาถูกต้องนะครับสิวหัวช้างนี่ก็เก่งมากนะถูกต้องตีแสกหน้าถูกต้องนะครับเสียดายรับหลังไม่ได้นะครับแล้วเมื่อกี้ ล่อเป้าอะ
โอ้ย
รีโมทถูกนะครับโบกมือถูกหมูหันนะคำสุดท้ายหมูหันหมูหันก็ถูกก้ามปูนะเมื่อกี้เกือบจะทำแล้วชี้ไปที่ก้ามแล้วก้ามปูนะครับปอกไข่แล้วครับ
อืม
โอ้ยกล้วย ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่นั่นแตกแล้ว
เอาเข้าประจำที่เลยนะครับทำไปทั้งหมดหกคำคูณสองนะครับเป็นสิบสองคะแนนบวกของเดิมเจ็ดคำเป็นสิบเก้าคะแนนครับผม ก็มาดูง่วนเชียงนะครับว่าจะทำคะแนนตีตื้นได้ขนาดไหนนะครับเลือกแผ่นป้ายครับง่วนเชียงครับ
ค่ะป้ายไหนดีคะ
เอายาหมองและถ้วยทอง
ถ้วยทองยาหม่องตราถ้วยทองค่ะ
มันปวดช้ำมากเหรอ
ครับ
เชิญครับ พร้อมแล้วนะครับเริ่มครับ
บินนกไก่
นกคำหน้าครับ
นก นกแสก
นกแสกถูกต้องครับ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิถูกต้องครับ
ตัดกรรไกรตัดกระดาษ
กรรไกรคำหลังครับ
ตัดปากกรรไกรปากกรรไกร
ปปากอะไรครับปากกรรไกรถูกต้องครับ
โหนลิงโหน
โหนคำหน้าครับ
โหนเชือก
โหนอะไรอยู่ครับ
โหนบา
โหนบาถูกต้องครับ
ลิ้นขูดลิ้น
ขูดลิ้นถูกต้องครับ
ตบปาก ตบแก้ม
ปากคำหลังครับ
โอ๊ยตีฉันทำไมเล่าตี
ตีตีอะไรตีคำหน้าครับ
ตีปาก
ตีอะไรปากครับ
ตีแก้มตี
เขาเรียกตีอะไรครับ
ตีสมอตีฝีปากตีฝีปาก
ตีอะไรปากตีฝีปากถูกต้องครับ
ปอกกล้วย
กล้วยคำหน้าครับ
กล้วยไข่ ทับตีทับกันทับ
ไม่ใช่
บีบ
ไม่ใช่ครับ
ผ่าน
ผ่านครับ
ช้าง
ไม่ใช่ครับ
งวงช้าง
อีกอย่างครับ
งูหางงวงอะไรล่ะหมู
ครับ
เล็บ
ไม่อะไรของช้างครับ
งวงช้าง
งาช้างงานะครับงา แม่ ทำ
ไปดูหน่อย
นกนกแตกนะครับถูกนะครับนั่งสมาธิถูกปากกรรไกรนะครับถูกโหนบาถูกขูดลิ้นถูกตีฝีปากถูก กล้วยอะไรคุณ
กล้วยไข่ กล้วยหม้อ ก็ถ้าเป็นมาริก็กล้วยไข่เป็นเป็นเราก็กล้วยหม้อ
คู่ที่ไป ก็กล้วยไข่แล้วก็ถูกนะครับกล้วยไข่คำเมื่อกี้ที่ทำนี่คือการประกบ ประกบนะครับงาเสียดายไม่ได้นะครับฉุดกระชากคำสุดท้ายนะครับก็ทำไปเจ็ดคำนะครับคูณสองเป็นสิบสี่บวกของเดิมสองเป็นสิบหกคะแนนครับผม แม่คะแนนไม่หนีกันด้วยนะครับวันนี้ใกล้ๆนะครับทีมหนึ่งอ่าสิบเก้าทีมหนึ่งสิบหกผมคิดว่าใกล้เคียงไม่ไม่ไม่สูสีมากพรุ่งนี้ต้องมีการแข่งขันอีกก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาจะสะสมคะแนนกันได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ สูสีมาก นี่ขนาดเล่นวันนี้นะคะใบ้คำใบ้กันใจถึงมากชี้นู่นชี้นี่แบบ <laughs> ใจถึงจริงๆค่ะ
นะครับถ้าอย่างนั้นผมว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งพร้อมทั้งให้คุณก้อยนะครับเป็นผู้ที่
มอบโชค
มอบโชคให้กับท่านในช่วงของ
ไฮไลท์กับไฮคลาสค่ะ
ไฮไลท์กับ High Class ครับ
ช่วงไฮไลท์กับไฮคลาส บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ถนอมผ้าไฮคลาส ถนอมลึกถึงเส้นใยผ้า มอบเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์มูลค่า สองหมื่นสองพัน บาท ตู้เย็นมิตซูบิชิ สี่จุดเก้า คิว มูลค่า หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตู้ทำน้ำเย็นเวิร์ลพูลมูลค่า ห้าพัน บาท พัดลมตั้งพื้นพร้อมรีโมทมิตซูบิชิ และผลิตภัณฑ์ไฮคลาสมูลค่า ห้าพัน บาท สำหรับผู้โชคดีที่ส่งผลิตภัณฑ์ไฮคลาสเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการ
เข้าสู่รายการ Master Key ในช่วงของ Highlight กับ High Class นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ถนอมผ้า High Class ทั้ง สี่ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์หอมรีดเรียบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักแห้ง หรือน้ำยาอัดกลีบนะครับ จะมอบโชคให้กับท่านที่ร่วมสนุกกับเราในช่วงนี้
ค่ะ
นะครับ โดยที่สินค้า ของเดือนนี้นะครับ เป็นสินค้าต้อนรับลมร้อนจริงๆนะครับ
ค่ะ
โดยที่วันนี้ ที่สเปรย์หอมรีดเรียบนะครับ
สเปรย์หอมรีดเรียบ
เป็นเครื่องทำเป็นตู้ทำน้ำเย็นของมิตซูบิชิเอ้ยของเวิร์พูลนะครับประธานโทษ และที่น้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นตู้เย็นมิตซูบิชิครับ
ค่ะ และที่น้ำยาซักแห้งนะคะ เป็นพัดลมตั้งพื้นพร้อมรีโมทมิตซูบิชินะคะ พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ไฮคลาสชุดใหญ่ค่ะ และที่น้ำยาอัดกลีบเป็นเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันโดยที่คุณก้อยจะต้องเป็นผู้ที่มอบโชคให้นะครับ ดูซิว่าคุณก้อยจะปาลูกปิงปองได้อยู่ที่สีอะไรนะครับ
วันนี้สีอะไรดีคะ สีอะไรดี สีอะไรดีเอ่ย
นี่ ปองมากเลยนะ
สีม่วงนะคะ
สีม่วงนะครับสีม่วงเป็นพัดลมตั้งพื้นพร้อม
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
รีโมทคอนโทรลของมิตซูบิชินะครับและยังได้ผลิตภัณฑ์ชุดใหญ่ของไฮคลาสด้วย
เอาเลยไหมคะ
ค่ะ
มูลค่า
ห้าพัน บาทครับ
ตายเอาใหม่ได้ไหม เป็นเครื่องปรับอากาศ หมายความว่าอันนี้ก้อยได้ไป
ไม่ใช่ครับคนทางบ้านจากจังหวัดอะไรครับคุณก้อยครับ
อ๋อค่ะได้แล้วค่ะ จังหวัดอุดรธานี
จากอุดรธานีนะครับ
จากอุดรธานีค่ะ
ค่ะ
คุณ
จำรัดเอี่ยมเจริญค่ะ
คุณจำรัดเอี่ยมเจริญนะครับขอบคุณครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณจำรัดด้วยนะครับและขอให้คุณจำรัดนะครับกรุณาติดต่อกลับมาที่สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้าโทรนะครับสาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้าโทรและสำหรับท่านที่ต้องการจะร่วมสนุกกับเรานะครับในช่วงของไฮไลท์กับไฮคลาสนั้นง่ายมากเพียงท่านซื้อผลิตภัณฑ์ไฮคลาสชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้มีถึงสี่ชนิดด้วยกันนะครับ
สี่ชนิดนะคะ
หลังจากนั้นก็ตัดฉลากนะครับ
ค่ะ
ออกมา
แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดปทฟเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับ
เราจับอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน
ผลิตภัณฑ์ก็ทิ้งไป
ค่ะ
ใช้สิฮะใช้นะครับ
วันนี้เรามีกิฟต์เซตจากไฮคลาสนะคะมอบให้พี่ก้อยค่ะ
ขอบคุณมาก
ต้องขอขอบคุณคุณก้อยมากๆนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรชายจากสูตรเจ้าคุณครับ
ค่ะและชุดพิธีกรหญิงจากร้านแพรไหมค่ะ
พบกันใหม่นะครับกับรายการ Master Key ของเราได้ในวันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับความเข้มข้นและความสนุกสนานจากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับในสัปดาห์นี้สนุกๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาละครับบ่ายโมงครึ่งเจอกันนะครับแน่นอนพรุ่งนี้ทางช่องสามแห่งนี้ครับ
ค่ะ มันๆทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ